โอ้ หลังนี่สวด เนี่ยนี่มันกัดบ่ได้เนาะผม บ่ขาดตัว โอ้ บ่ขาด บ่ขาดครับ อยู่ครับหลังนี้ อยู่ครับ อยู่ โอ้ ครับ ครับ โอ้ แต่ละหลังครับผม มันสอนนำผมบ่เนาะครับ
เอาครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วครับผม เอาผลงานของเราครับผม โอ้ย มีตัวใหญ่ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องบอมเตะบ้านทุ่งทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็พบกับบอมเตะกับพ่อคือเก่าเนาะ มื้อนี้บอมเตะกับพ่อก็สิพาพี่น้องมายามตุ่มแมงตับเต่าคือเก่าครับผม พิกัดหมายกับป่าหนองจองฮ่องไห้ของเฮานี่แหละครับผม มื้อนี้ก็พบกันตอนเช้าๆของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม ก็ไปรอลุ้นรอชมกันว่าบอมเตะโชคสิหมานส่ำใดครับผม ไปกันเลยครับผม
เอาครับผม หลังแรกแหกหมานครับ มื้อนี้บอมเตะก็ยามคือเก่าเนาะครับเนาะ ผมก็เป็นผู้จับกล้องคือเก่าแล้วครับ หลังแรกเป็นจังไดเนาะบอมเอ้ย
มายามมุ้งเนาะ ยามเพิ่นออก นี่ครับผม
มีครับ ถือครับ
อุ้ย พี่น้อง มุ้งก็ถือเด้อพี่น้อง ไปครับ ไปดูตอนที่นำกันครับผม เอาครับพี่น้อง นี่ครับ หลังแรกแหกหมานของเราครับผม อุ้ย หลังนี้เป็นตุ่มมุ้งเนาะพี่น้อง เพิ่นถือเพิ่นก็ออกไปนี่แหละครับผม นี่ก็มาสวยเนี่ยครับผม แดดออกแล้วเนาะ นี่ครับ อุ้ย พี่น้อง ไปครับ ลุ้นหลังที่สองครับผม เอาครับพี่น้อง หลังที่สองของเราครับผม ตุ่มมุ้งเนาะ โอ้
โอ้ ถือกินเนาะบอมเนาะ
นี่ ตุ่มมุ้งก็ถือกันครับผม ไปครับ ไปที่นำกันครับผม
ครับ
เอาครับพี่น้อง
หลังที่สองเนาะบอมเนาะ
แม่นครับผม บุ้ย พี่น้อง
ถือว่ามีหมานอยู่
กุ้งก็มีเด้อพี่น้อง ครับผม โอ้ย กุ้งตัวงามครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม
ครับ หลังที่สามครับ เป็นตุ่มหน่อยเนาะครับบัดนี้
ถามเลยแค่
บ่มีพ่อโต
พี่น้อง
โอ้มันจ่อออกเลย <laughs> ตุ่มขาด
โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง มันครับเอาไปกินไก่จนเบิดเนาะ
แต่ว่าโตมี
มันครับผม
ปอกขาด
ไปครับไปลุ้นหลังต่อไปกันครับผม
ครับ
หลังนี้เป็นยังไง
ดังนี่ โอ้ย
โอ้พี่น้องเลยมึงเนี่ย
จ่อออกเบิด
โอ้ยผมเสียดายเด้พี่น้อง
ตุ่มขาดนะครับเลย โอ้ยเพิ่นจ่อออกเบิดเลยครับ บ่ได้ยามกลางคืน
แม่นครับผม
มายามยามเช้าอีก โอ้ยออกเบิดเลย
มาแก้มือใหม่เด้อพี่น้อง หลังนี้มี3ตัวครับผม แมงตับเต่ากับตัวใหญ่อยู่เนาะ เอา เตือนกันไปครับผม ไปครับดูหลังต่อไปครับผม
หลังนี้เป็นจังไดครับ
ไม่ปีนอยู่เนาะหลังนี้
ถือว่ามันติงยัดๆยัดๆอยู่เป็นจังได โอ
เอ้ยพี่น้อง
้หลังนี้สวด
โอ้ย ครับผม
ตุ่มแนวนี้มันกัดบ่ได้เนาะบอมเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย
มันออกมาได้เนาะถึงยัง
มันออกบ่ได้กัดบ่ได้
ไปครับ
ก็มีโตหลายอยู่ครับ
มาเทน้ำกันครับผม
เอาพี่น้องเบิ่งหลังนี่ อย่าเมาหันนี่มันกัดตุ่มออกเบิดพี่น้องเอ้ย
เสียดายแห้งครับผม
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องลังนี่
บอม โอ้เด้อ จังสีไข่แม่เนาะบอมเนาะ
ได้เลย แม่นครับผม หลังนี้ถือว่าหมานครับผม มึงพี่น้อง หลังเดียวขึ้นมาเลยครับผม นี่ครับ
เออ
ไปครับรุ่นต่อไปครับผม
ครับหลังต่อไปครับ
โอ้หลังนี้มีตัวอยู่ป่ะ
บ่ขาดอีกตัว
บ่
โอ้ บ่ขาดบ่ขาดครับ อยู่ครับหลังนี่
พี่น้อง
อยู่ครับอยู่
เห็นไหมผม โอ้
อ้าว
เอาแล้วครับผม หลังในบ่ขาดนี่ยังคือตัวครับผม หลังในเป็นขาดนี่ออกวัดจะโตกันครับผม เจาะดีให้เนาะแม่งอันนี้
แมงตับเต่า เจาะตุ่มสุดยอดเลยครับ
โอ้ย
คุณนะ
หลังละหัว60 70นะครับพี่น้อง
เออ
เอ้
โอ้
ยพี่น้อง ครับ ถือสองหลังนี่พี่น้อง
สองหลังเนาะบอมโอ
แม่นครับผม้ ไปครับรุ่นกันต่อไปครับผม
เอา หลังสิ่งเป็นยังไงครับ
โอ้ยตัวอยู่
มีตัวอยู่บ่บอม
โอ้ครับมาครับผม
อ้า ว
โอ้ย
ถือว่าหมานอยู่ครับ
นี่ครับ ตุ่มหน้านี้เพิ่นบ่ขาดง่าย เบิ่งครับผม
โอ้
อุ้ยพี่น้อง
ตุ่มแนวนี้สวดรถเนาะ
มันนี่เป็นไม้ใหม่นะพี่น้องเลย
เปลี่ยนไม้
ไม้ เพิ่นเคยมาเนาะพ่อเนาะ
บ่
ไม้มาครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกก็หมานโลด
เอ้ยพี่น้อง ถือว่ามาที่เก่าครับผม ประเดิมไม้ใหม่ ไปครับพี่น้องหลังนี้เป็นไงตุ่มหมูเนาะ
ครับ ตุ่มหมูในหลัง
โอ้ย ใส่เลิกไง
โอ้ย
โอ้ นี่จะปลาครับผม
บ่มี
ปลาเนาะ
มันออกได้ว่ามันขาดหลายเนาะ
เนี่ยนะผม
ตุ่มมันขาด
ไปครับไปลุ้นต่อไปครับผมพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้น้ำกันครับผม
เอา หลังนี้มีติงบ่
มีจักตัวบ่เนี่ย
อ้าวถือว่ามีอยู่ครับ
ตื่มกันไปครับผม
ไม้นี่ก็ บ่ผาดปานใดนะครับเนาะ
แม่นครับ ถ้าเพิ่นบ่ขาดนี่ก็บ่ออกข้อโตเลยครับ มีอยู่ครับ ออกปองขาดด้วยพี่น้อง
<laughs> ตุ่มขาดอีกแล้ว โอ้ย
เอ้ย มานี่แล้วครับผม ไปครับไปลุ้นกันต่อไปครับผม
หลังนี้เป็นจังได คือนอนคือนอนเนาะหลังนี้เนาะ นอนหมานอยู่บ่ โมนอนท่านี้บ่หมานเนาะครับแต่ว่าก็มีโตอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาหมูด้วยครับ
ฮะ หลังนี้ก็เป็นตุ่มหมูเนาะครับเนาะ
โอ้ยไก่เบิดเลยพี่น้อง แต่ว่ามันนี่โตครับผม
<laughs>
โอ้ยกระดองทางไหนเด้อนี่
ออกเบิดเลย
นี่ครับสองสามโต ดอกเบิดเนาะ กินไก่เบิดครับผม ไปครับลุ้นตอนเทน้ำกันครับผม
นะครับ ที่เบิ่งครับ
อีกหลังละ10 ตัวเนาะ หมุงนี่ถึง3 ตัวครับผม มันออกได้ แต่ที่ใดครับผมหลังใดออกได้
เดี๋ยวหมานอยู่เนาะเหมือนนี้เนาะ
แน่นอน ประเดิมไม้ใหม่ก็ถือว่าหมานแล้วครับผม หลังนี้ก็ได้ถือว่าถือเยอะผม แม่งเต่ามีตัวใหญ่นะผมนะ
แม่
ตามสอนครับผม
บ่แพ้ไม้เมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
ไม้เมื่อวานกับ ตัวสำคัญนี่ล่ะ
ไปครับไปหลุนหลังต่อไปครับผม
ครับหลังหนึ่งครับ ผมเตะยามอีกแล้วครับน่ะ
อุ้ยมีตัวลอยอยู่
ตัวอยู่บ่
เอา
เอ้
พี่น้อง
ยพี่น้อง
อ๋อพี่น้อง
ถือว่าสวดคือเก่าครับ หลังตัวใดเพิ่นบ่กัดออกก็ถือว่าหมานเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม ถ้าหลังใดมีหูน้อยเดียวนะพี่น้องออกเบิดครับผม อุ้ยพี่น้องหลังนี้ 7-80 อยู่ครับผม มันหมายมาแล้วครับผม ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับผม
ฮะ แต่สีเครื่องติ๊กเลย ครับ หลังต่อไปครับ
โอ้ยมีตัวบอนอยู่ โอ้
โอ
ยพี่น้อง
้ เบิ้งครับเบิ้งครับโอ้ย
แต่ละหลังครับผม
อ่อนสอนน้ำผมวะเนาะครับ
โอ้ย
อ่อนสอนน้ำผมในเด้อครับพี่น้องเอ้ย
นี่ครับบอกให้พี่น้องมึงไม้เนี่ย เป็นไม้บวกหน่อยๆเนาะ
ไม้กับหมอบวกหน่อยๆบวกบ่ใหญ่ดอกครับนี่
นี่ครับผม
เป็นหนองกลางป่าเนาะครับ หนองบ่ใหญ่ดอกแต่ว่า แมงตับเต่าก็มีแน่เนาะครับเนาะ
นี่ครับผม ตอนใส่กับคือจังบ่เห็นโตปานใดเนาะ
แม่น
โอ้ยเป็นตอนใส่เหลือครับผมพี่น้อง มันมาครับผมไม้นี่ สิมาสัมอยู่กับผม โอ้ยพี่น้อง
ว้าว
เป็นหลอยดอกพี่น้องนั่น
โอ้เท่บ่
นี่ครับผม
เอ้ย แหมสุดยอดหลาย
หลุดลมบอมตีเด้อพี่น้อง ไปครับผมหลังต่อไปเนาะ
หลังต่อไปครับ หลังนี้คือมิดจีรีเนาะ
มีดเกาะมีด ขาดบ่หลังนี้
โอ้ยเจาะออกแล้วนี่
โอ้ย พี่น้องเลย
มีปองออกแล้วครับ นะครับ
นี่ครับโครงไก่จนเบิดเนาะ
เดินหลังต่อไปครับ
หลังนี้ครับผม มีโตอยู่ครับผม อุ้ยแม่ลงไปเป็นดำๆอยู่เนาะ
โอ้มีสวดป่ะโอ้หลังนี้ก็คือกันครับ
โอ้ ย มาเนี่ยครับพี่น้อง
หมานคือเราครับหลังนี้
อุ้ยไม้เอาแล้วครับผม
นะไม้นี่ถือว่าหมานแล้ว เอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่สะออนอ่อนซ้อนนี่
นี่ตัวใหญ่เด้อ อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ที่ตัวแม่เนาะบอมเนาะ
แม่นครับผม
ตัวผู้บ่เข้า
บ่ สำหรับเพิ่มติ๊กครับผม ถือว่ามาครับผม
นะครับ หลังต่อไปครับ
หลังนี้พอ
โอ้
ใช่นี่
ครับ หลังนี้ก็เป็นจังได
โอ้
เห็นล่ะ
เบิ่งตัวนี่
เบิ่งตัวเบิ่งตัว
อุ้ย
โอ้พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยลอยในตุ่มแซวเลยครับ เอาบอมยกขึ้น
มาเบิ่งเด้อ เอ้ยพี่น้อง
โอ้
ไปครับ อุ้ย อยู่ติดกันเด้อพี่น้องถือคือเก่าครับผม ครับผม
อืม
อ่ะ อ่านนี่ครับมัน อ่ะบ่ลง เอาไปครับไปลุ้นหลังต่อไปครับผม
ครับหลังต่อไปครับ
หลังนี้ เป็นตะตื่นตัวอ๋อ
อ๋อบ่ปานใดครับหลังนี้
ครับผม เดี๋ยวถือแม่อยู่เนาะ
อ่ะก็มีตัวหลายอยู่เป็น10กว่าตัวอยู่ครับ
หลังนั้นนะครับผม
นะครับต่อหลังนี้เลยครับ
เอาไปที่ทีเดียวนะ อุ้ย ลอยเต็มดำคือเก่าครับผม
สวัสดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เอาละเด้อมื้อนี้ครับ ไม้บ่ไกลบ้านนะครับไม้ไกลๆบ้านแต่ว่าก็หมานครับ
นี่ครับผม ครับเหมือนตอนที่นั่นกันพี่น้อง
ครับ หลังนี้ก็หมานคือกันนะครับ
เอาครับผม ยามมาสองหลังเลยเนาะ มันก็เต่าตัวใหญ่แห่งของเลย
ตัวใหญ่
ใหญ่เลย
ใหญ่อ้วนๆเลยแหละ ตาย
โอ้ยพี่น้อง
สุดยอดแมงตับเต่า
ไปละเอาบ่ได้
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลังตัวละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม
เป็นตาหักก็คือแมงตับเต่านี่นะครับบวนตุ๊กปุ๊กอยู่
นี่พี่น้อง
โอ้ย
ไปครับลุ้นกันต่อไปครับผมยังอยู่หลายหลังอยู่เนาะ
ครับหลังต่อไปครับ
โอ้หลังนี้โลมแฮะ มีตัวอยู่มีตัวอยู่
อ๋อก็ถือว่าบ่พลาดครับ
นี่ครับผม
ถึงสิถือบ่หลายก็ โทษหมานอยู่ครับซ้ำนี่
นี่ครับพี่น้อง แอมไปหมุนไม่เกี้ยวอยู่ครับผม จมเนาะผมเจอที่วางเลยครับผม ไปครับหลุนน้ำบอมเตะกันเลยครับผม
นะ หน่อยกระเทสมหน่อยนะบอมเอ้ย โอ้พี่น้อง เปิดออกสิเต็มติ๊กเลยครับ
แม่นครับผมเพิ่มแป๊บเดียวนะ
เอ้ ย
เก็บตีกันไปครับผม
ที่บอมยามยำใดกับมันยำนะ แรกๆเพราะว่าสิยามอะบอมบยาม ผมยามเองว่าซั่น ผมก็ได้ถือกล่องคือเก่าแล้วครับ
ครับผมไปหลุนน้ำบอมเตะอีกครับผม
หลังต่อไปครับ
อันนี้เป็นยังไงคือเงียบ
หลังนี้คือมีจีรีแต่นอ อ้าวมี
นี่ครับผม
มันนอนรับเหมือนกันครับ ยกขึ้นเพิ่นกระตื่นพอดีนะครับเนาะ
เบาะหลังนี้เนาะ
เอายามหลังต่อไปเลย ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
หลังนี้เป็นยังไง โอ้
ถือว่ามีโตอยู่ครับ
แต่ว่ากับประตูก็ฟังผลเนาะ
แมน
เอาหน่อยเอาก่อน
เอา
เอาครับผม
มีโตไหมโอ้ตัวนี้บ่ปานใดครับ
หาโตเป็นว่า
ว่าบ่คือ
โบสวดคือฟังผลครับผม
บ่สวดคือฟังผลเนาะครับเนาะ
แต่ก็ถืออยู่
นะก็ถือว่ามีอยู่
นะครับมาตีน้ำบอมเตะกันครับผม ระยะมา3หลังนะพ่อเนาะ ถือหลังละนิดหน่อยกันไปเรื่อยเก็บสะสมไปเรื่อยผม ถือว่ามาอยู่ดอกครับผม
มา
มีเตาเป็นตัวใหญ่ครับผม ไปครับไปหลุนกันต่อไปครับผม
ครับ หลังต่อไปครับผม
โอ้โหมีบอลอยู่
มีบอลอยู่บ่บอม อ้าวเงียบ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 จักหน่อยอยู่ครับ
สวนบ่ลังนี่
จวดคือเก่า
นี่อยู่ครับผม
ถือว่ามีอยู่ครับ
มันนี่ก็อากาศเย็นเด้อพี่น้อง
โอ้ยตื่นขึ้นมาหนาวหนาว
นี่ครับแต่เป็นหวัดเนาะ อากาศเย็น เย็นเย็นหอนๆ โอ้ยพี่น้อง โอ้
สวดลงคือเก่า
ไก่ก็จะจิ้มให้เพื่อนกินต่อครับผม ไปครับหนุนหลังต่อไปครับผม
อ้าวครับหลังก็เป็นจังไดครับกับมีตีงแน่อยู่ครับนะ
ครับผม ดิ้นอยู่ ไปแล้วอีกสองหลังแล้วครับผมเนาะ
อ้าว หลังนี้ก็บ่น้อยหน้าหมู่เลย พี่น้องเอ้ย
นี่ครับผม เด้อพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ อันก่อนนี่ครับนี่
อู้ย ถือว่าหมานเด้อพี่น้อง อู้ย คักๆ ครับ อู้
อ่ะ
แต่ว่าตุ่มไก่สิเบิดแล้วเนาะบอมเนาะ
แม่นครับผม ได้อีกหลังเดียวเนาะ
แม่น ตุ่มก็บ่หลายหลัง ตุ่ม
เป็น 10 กว่าหลัง
15 16 หลังเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม ไปครับ ไปดูหลังสุดท้ายกันเลยครับผม
โอม
หลังสุดท้ายนี่ก็เงียบแท้พี่น้อง
คือมิดจีรีแท้เนาะ หลังสุดท้ายนี่ครับ
มีโตจักโตบ่
โอ้ย หลังสุดท้ายครับ ไม่โต
พี่น้อง
โต โอ้ย มันจ่อออกครับ โอ้ย เพิ่นก็จ่อเก่งเนาะครับเนาะ
ล้มโตไปพอดีครับผม
โอ้ย ผมสิตั้งชื่อให้ราชคฤห์แล้วครับ
มา
คือตุ่ม <laughs> คือตุ่มจนออกได้เบิดครับนี่
แม่นครับผม
โอ้ย เอาครับ ไปลุ้นสรุปกันครับ
เอาครับพี่น้อง เอาก็กู้มุ้งเสร็จแล้วครับผม จะได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะ ก็มาสรุปผลนำบอมเตะกันเลยครับผม บรรยากาศก็ตอนแดดออกครับผม ก็ยังเย็นคือเก่าอยู่เนาะ ไปครับพี่น้อง ไปสรุปผลนำบอมเตะกันครับผม มาครับพี่น้อง ก็มาสรุปผลนำบอมเตะกันเลยครับผม โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้บอมเตะออนซอนแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เกือบเต็มตีครับมื้อนี้ ถือว่าหมานแฮงเนาะ ก็เป็นไม้ใหม่ ไม้บ่คุ้นเคยครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม แมงเต่ามีตัวใหญ่ครับผม พี่น้อง ออนซอนบอมเตะเด้อครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตะเด้อครับผม ก็ไปลุ้นว่าคลิปหน้าบอมเตะสิพาไปไสครับผม ตอนคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับผม เอาครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วครับผม เอาผลงานแล้วครับผม โอ้ย มีตัวใหญ่ อ๋อ พี่น้อง หมานสุดยอดครับผมมื้อนี้ เอ้ย เอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ ครับผม